สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปทดสอบจอย Coolshark jk02 กับมือถือ iQOO Z9 5G ครับ มาดูกันครับ อันนี้เป็นจอย Coolshark jk02 ที่มีพัดลมอยู่ข้างหลังนะ เป็นพัดลมแถมมาเลย ติดอยู่กับตัวจอยเลย มาดูแอปที่ผมใช้ก่อน ตรงกลางนะ33เนี่ยคือเป็นผมเปิดวัดอุณหภูมิก่อน1แอปนะ แล้วก็ขวาบนสุด ขวาบนมุมสุด FPS นะ ผมใช้2แอปในการเปิด แล้วก็ผมก็บันทึกหน้าจอด้วย บันทึกคลิปด้วย โดยใช้ของตัวเครื่องเลย เท่ากับ ตอนนี้ใช้ทั้งหมด 5 4 แอปกับ1บันทึกหน้าจอเท่ากับ5แอปนะ5แอปนะ5แอปนี่ผมบอกตรงๆ ถ้าคุณไม่เปิดวัดอุณหภูมิ ไม่เปิดวัด FPS ไม่อัดหน้าจอด้วย บวกอีก 20 เฟรมครับ ต้องมี 20 เฟรมต้องมีครับ มาดูกัน ดูตั้งค่าก่อนนะ นี่ครับ ตั้งค่าไปเลยครับ ปานกลางครับ ไม่มีขีดจำกัด สูง สูง ปรับกันสุดไปเลย ปรับสุดเท่าที่จะสุดได้ของเครื่องนี้แล้ว แล้วพัดลมมันเย็นจริงครับเนี่ย <laughs> พัดลมแถมนะ แต่เย็นเจี๊ยบเลย ดูอุณหภูมิมี33อันนี้เล่นไม่ใช่ห้องแอร์นะ ห้องพัดลมธรรมดา แต่พัดลมที่แถมมามันดี ค่อนข้างดีเลย แล้วจอย delay น้อยมาดูกันเลย คือถ้าเทียบ ถ้าใช้บลูทูธอะ delay น้อยกว่าจอยของ Play 4 Play 5 แน่นอนครับ เพราะผมใช้อยู่ไง ผมรู้แล้วอันนี้มันดี มาเลย มาดูกันเลยครับ ดูเฟรมไปเท่าไหร่ ตั้งสุดนะ เท่ากับเปิด5แอปพร้อมกัน ถ้าคุณไม่เปิดตามเนี้ยยังบวก 20 เฟรม ต้องมีครับ 20 เฟรม คนที่อัดคลิปจะรู้อยู่ครับว่าถ้าอัดคลิปโดยใช้เครื่องของมันเลยอะแม่งเฟรมมันหายอยู่แล้ว แถมเปิดวัดอุณหภูมิอีกแอปหนึ่ง โชว์ FPS อีก2แอป คิดดูเหอะ มา แต่มันเย็น <laughs> แต่มันเย็น คือที่ต้องเปิดให้ดูว่า เพราะว่าจะรู้ว่าอุณหภูมิของถ้าใช้จอยตัวนี้มันดี จอยดี รีเลย์น้อย เย็น
บาดมือ
FPS ดูดิ โอ้โห เย็น
บาดมือเอา ดึงทำไมลูกโป่งนั่นนะลูกบอลน่ะเตะเข้าไปสิเล่นเข้าไป รถลามขี่เล่นนะลูกนั่น เอาออกไปนั่นเอาเข้าเก็บด้วยนะ
ดูที่หนูทาสีไว้
อย่าดิ ดู
อันนี้หอย
โยกเอมีดเอามาคืนเลย
อันนี้หอยตัวอยู่ทาสี กินได้แล้ว
มาดูนี่ครับ frame rate ก็ตามนี้ครับตามจริง
ตามจริงเหรอ
ใช่
ใช่ มันใช่หรือเปล่า มันใช่ ใช่หรือไม่ ไม่
เพื่อนๆบวกไปเลยครับไม่เปิดตามนี้บวกไป20เฟรมครับ บวกไปเลย บวกไปเลยครับ
I just need a second.
อุณหภูมิตามนี้ครับ FPS ตามนี้เลยครับ
พี่
แต่ผมลองแล้วผมลองแบบว่าไม่เปิดแต่ว่าพวกนี้นะแม่งวิ่งไป80 90เลยครับ อุณหภูมิแค่40ไม่อัดหน้าจอ แค่ FPS เดียววิ่งไปแค่ มีแน่นอน
Dismissed.
ยังไม่ร้อนเลยยังไม่ร้อน ให้เพื่อนๆดูไม่ร้อน จอยไม่ delay ครับจอยไม่ delay เลย
Changing mag.
จอยไม่ค่อนข้างดีบลูทูธมันเป็นบลูทูธที่ทำมาเพื่อมือถือใช้ได้ทั้ง Android และ iOS iPhone iPad ได้หมด ผม test แล้วผมลองแล้ว ทดสอบอย่าลืมนะครับนี่ปรับสุด <laughs> สุดทุกอย่าง ดู frame rate ดิโอ้โห ไม่ร้อนนะคุณเห็นไหม คุณดูเทียบเลย โคตรเย็นเนี่ยพัดลมผมไม่รู้พัดลมนั้นกี่วัตต์เย็นจริง
Friendly UAV online.
ลมแถมนะ
Friendly
พัดลมที่มันติดมากับจอยเลยครับตัวนี้ ผมเล่นให้ดูสองเกมนะ
Dismissed.
เพื่อนๆที่หาจอยอยู่ครับเนี่ย ใช้ได้หมดครับ PC ก็ใช้ได้
Dismissed.
มีปุ่มเสริมข้างหลัง ตั้งได้ด้วย ตั้งปุ่มตั้งอะไรได้หมด
Changing mag.
เพื่อนๆดูเลยดู ร้อนมาก จอยราคาแค่800กว่าบาท ถ้ากดโค้ดเหลือประมาณสัก600ได้นะ
Covering your six.
กดโค้ด
Changing mag.
เฮ้ย ใช้โคตรดีเลย แนะนำจริง ไม่ต้องไปแปลงอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปติดอะไรทั้งนั้นครับ ใช้ได้เลย
Changing mag.
นี่กลับมาลูกซองเลยใส่ ลูกซองมีไปใส่ เห็นเฟรมพุ่งไหม เฟรมพุ่งให้ดูไหม70 80 เฟรมพุ่ง
Changing mag.
SVR ใครสายจอยอะครับผมแนะนำเลยจริง ถูกแล้วดีมีที่นี่แหละ
Changing mag.
จอย PS4 PS4 ครับ แจกเข้าแล้ว
Covering your six.
5 ผมก็15นะ
Changing mag.
ต้องมาซื้อคลิปอีก คลิป
Changing mag.
แล้วก็ <laughs> พัดลมอีกโอ้โดนเท่าไหร่เนี่ย นี่มันส่งเสริมข้างหลังใช่ไหม ส่งเสริมข้างหลังดีไงเวลายิงงี้ไหมยิงก็ได้
I just see on your team. Changing mag.
ดูครับ จังหวะยิงปึ๊บมันกดได้เนี่ยส่งเสริมข้างหลัง เหี้ยสนหมด ไปก่อนตรงนี้39เอง39ก็ถือว่าเย็นอยู่ ยังเย็นอยู่นะ โอเค ไม่เกิน40เดี๋ยวเย็นหมดแล้ว
Changing mag.
ไม่เกิน40เดี๋ยวเย็น อีกเกมหนึ่งนะครับให้ดูเกมหนึ่ง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน เดี๋ยวเพื่อนรำคาญให้ดูเลย38เดี๋ยวพอถึงหน้าล็อบบี้ก็คุณก็ลงอีกครับ ธรรมชาติเลย ล็อบบี้มันไม่ค่อยโหลดอะไร ในเกม จอยคูชาร์ก jk02 นะครับ ผมใช้มันโอ้ใช้มาค่อนข้างนานนะเดือนแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้ได้หมดนะครับ Android iOS iPad PC ใช้ได้หมด สามารถตั้งค่าปุ่มได้ครับ แมปปิ้งปุ่มก็ได้ครับ มีแอปแยกต่างหากด้วย ดูตั้งค่ากราฟิกอีกทีนะ เห็นไหมเนี่ย การกำหนดเองปานกลางไม่มีขีดจำกัดสูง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  เปิดแม่งหมดเนี่ย อย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่เปิดแอปตามไม่เปิดแอปตามที่ผมเนี่ย แล้วก็ไม่อัดคลิปอะบวก20เฟรมไม่ด่านเดิมวะ โอ้ จะเป็นด่านเดิมว่ะ ด่านเดิมเขาจะยกเลิกใช่ไหมเบื่อแล้ว ด่านเดิมขอผ่านแล้วกัน เป็นด่านใหม่มั่ง เปลี่ยนโหมดเกมก็ได้วะ เอาทั่วไป ชิมที่มา <laughs> ในล็อบบี้ไหมอุณหภูมิเหลือ36เลย อยู่ล็อบบี้นาน ล็อบบี้ไม่ค่อยโหลดอะไรอยู่แล้ว เรื่องธรรมชาตินะ frame rate ในล็อบบี้ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ29 30 28อะไรประมาณนี้มันก็ไม่เกิน30หรอก มันล็อกไว้แค่นี้ล็อบบี้ ping เยอะนะ ping 100กว่าเลย ping ค่อนข้างเยอะ เย็นเจี๊ยบ35องศา 34โอ้โหเย็นดี มันเย็นได้อีกนะ คือความเย็นน่ะการที่มันเย็นน่ะมันทำให้แบบ CPU เราแบบว่าทำงานได้เต็มที่ มันจะไม่ drop การทำงาน frame rate ก็จะนิ่งขึ้นครับมีส่วนมัน frame rate ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ แต่มันนิ่งขึ้น
พ่อครับ
ครับ
Yeah, come on, come smoke now.
แบบไหนนะ รวมมาแบบนี้เลย <laughs> แบบนี้นัวอยู่แล้วแบบนี้
Why this person dey sound like Juice WRLD? I don't know. Sound like Juice WRLD.
บูเฟรมก่อนบูเฟรมโอ้เดี๋ยวไป90เลยไหมเนี่ย90 92 95เลย บูเฟรมก่อน
All Saber, capture and hold the objective. Securing Bravo. Charlie. Objective Bravo is compromised. Get securing Charlie.
มีไหมมีถุง
Securing Charlie.
Securing Alpha. Alpha secure. Enemy securing Charlie.
นี่นะครับ
Early.
Bravo.
เพิ่ม damage พุ่งไป70ด้วย
Enemy securing Alpha.
อย่าลืม นะครับ ถ้าไม่อยากคิด
Enemy UAV active.
ที่ ลุงบอกเทคนิคแน่นอนเรื่องแบบนี้เยอะ เริ่มมาเล่นตัว ยิง
Enemy securing Alpha.
ก็ สบายครับ
Secure Bravo. The enemy controls two objectives. Get after Bravo secure. Enemy securing Bravo.
ดูว่า
Enemy securing Alpha.
ยิงเยอะอยู่
Securing Charlie. Enemy securing Bravo. Objective Alpha is compromised. Get it back. Securing Charlie. Enemy securing Bravo. The enemy captured all objectives. Fight back.
อืม
Secure Bravo. Bravo secure.
มีตัว
Securing Alpha.
แปดเองเหรอ
UAV ready for tasking. Enemy securing Bravo. Alpha secure. Enemy securing Bravo. Objective Bravo is compromised. Get it back. Securing Alpha. Securing Charlie. UAV ready for tasking.
ไอ้เหี้ย
Alpha. Securing Charlie.
ครับขอบคุณมากครับ
Enemy captured all objectives. Fight secure Bravo. Securing Charlie. Charlie secure. Enemy securing Charlie. Secure Bravo. Secure Bravo. Securing Alpha. Securing Alpha.
Alpha secure. Enemy securing Charlie. Secure Bravo.
เฮ้ยโดนอีก โดนจุดๆอีกแล้ว
Enemy securing Charlie. UAV ready for tasking.
9ยังไม่ถึง40นาที
Charlie is compromised. Back.
ว่า frame rate ไม่เยอะเลย
UAV ready for tasking.
ครับ
Secure Bravo. Enemy securing Alpha.
อืม เห็นไหมมันมีกลุ่มหลังมันนอนได้อย่างนี้
Secure Bravo. Securing Charlie.
<laughs> นอนหลับเลยดูนอนเลย
Bravo secure. Enemy securing Bravo. Enemy securing Bravo. Securing Charlie. Objective Bravo is compromised. Get it back. Enemy securing Alpha.
Dusted them.
Secure Bravo. UAV ready for tasking. Bravo secure.
เฮ้ยปืน
Securing Bravo. Securing Charlie.
โดนปืนใครวะเนี่ยโอ้ มีคนปิด
All objectives secure. You got enemy securing Bravo. Objective Bravo is compromised. Get it back. Enemy securing Charlie. Enemy securing Alpha. Enemy UAV active. UAV ready for tasking. Enemy securing Charlie. Enemy securing Charlie. Enemy securing Charlie. Objective Charlie is compromised. Get it back. Secure Bravo.
Got your six!
Bravo.
Check your fire! Dismiss!
Securing Charlie. Enemy Securing Bravo. Enemy securing Alpha.
โอ้โห
Securing Charlie.
ช่วยตัวเอง
Securing Charlie. All objectives secure. Hold what you got. Enemy precision airstrike. Find cover. Enemy securing Bravo. Enemy securing Bravo.
มีสิ่งที่
Enemy securing Charlie.
บวกเว้ย แล้วบวกแล้ว
Objective Bravo is compromised. Get objective Charlie is compromised. Get it back.
บวกกัน
Secure Bravo.
โอ้ยยังไงวะ
Secure Bravo. Securing Charlie. Enemy securing Alpha. Securing Charlie. All objectives secure. Hold what you got. Enemy securing Alpha. UAV ready for tasking. Enemy securing Charlie. Charlie is compromised. Get it back. Securing Charlie. Securing Charlie. Enemy securing Bravo. Enemy securing Alpha. We're on the advance. Keep the pressure, lad. Two objectives secure. Securing Charlie. Securing Alpha. Enemy securing Bravo. Securing Charlie. Charlie secure. Securing Alpha. Enemy securing Bravo. Securing Alpha. Objective Bravo is compromised. Get it back. Enemy securing Charlie. Secure Bravo.
นะโอเค 40 องศาให้ดี
All Saber, mission accomplished.
อ่ะ2เกมพอนะครับในการรีวิวจอย Coolshark jk02 กับ iQOO Z9 5G เปิด5แอปพร้อมกันนะ